สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้อ้อมาเตรียมตัวส่งมอบรถคันนี้ค่ะ ให้กับลูกค้า ลูกค้าซื้อไปบรรทุกปาล์มที่สุราษฎร์นะคะ เดี๋ยวอ้อพามาดูว่ารถรอส่งมอบเต็มเลยมีกันบ้างมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ รถเราแน่นๆเลย ไททันตอนเดียวมีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งออโต้นะคะ อันนี้ก็จะแต่งอ่าเบาๆประมาณนี้ แล้วแต่ชอบแนวไหน คันนี้ก็จะมี roll bar เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ อ่าแล้วก็จะมีกันชนท้ายคนละตัวกันกับตัวนี้นะคะ มีสองแบบ ตัวนี้จะมีแบบที่เหยียบขึ้นค่ะ ด้านข้างแม็กยางก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางเลนโซ่ เป็นแม็กเลนโซ่เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มี roll bar ด้านหลัง อ่า คันนี้ดูความหล่อจากด้านหลังก่อนเนาะ เป็นชุดกันชนอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะขยับราคาขึ้นมา แล้วก็จะมีบอลลากจูงด้านหลัง คันนี้จะแต่งแน่นแต่งหนักแต่งเต็มนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง เอ็ม ที ตัว อ่า เจ็ดห้า ของ Maxxis นะคะ แต่งเต็มๆ คันนี้กำลังรอการแต่งค่ะ คันนี้ลงล้อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตรงอื่นเดี๋ยวรอการแต่ง ตัวนี้จะเป็นยางหลินหลงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยม มาดูคันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้จะเป็นสติกเกอร์สามสี เป็นยางฮันคุกค่ะ แล้วก็เป็นแม็กลายหยดน้ำยอดนิยมค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ พามาดูบรรยากาศกันว่าเรามีรถไททันตอนเดียวแต่งเยอะแยะขนาดนี้นะคะ สนใจแบบไหนก็ทักมาคุยกันนะคะ อยากได้แบบไหนเน้นใช้งานแบบไหน ตัวนี้จะเป็นยางซูแม็กค่ะ ตัวนี้เน้นอัปเกรดภายใน เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปนะคะ อ้อรีวิวคันนี้ให้ดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอชมนะคะ แล้วก็มาดูที่คันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ใส่กันชน เค ที ซี ค่ะ แต่ว่าลูกค้าไม่ใส่แม็กยางนะคะ ลูกค้าเอาไปใส่เอง แล้วก็สติกเกอร์ลายเรียบๆแบบนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบลายเยอะๆ ใส่แค่นี้ก็หล่อนะ เดี๋ยวเอาพาไปดูข้างหน้า เตรียมรอส่งมอบ มีคันไหนกันบ้าง วันนี้รถรอส่งมอบเยอะแยะเลย ทั้งส่งในกรุงเทพแล้วก็ส่งต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราส่งมอบในกรุงเทพไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย ปกติมีแต่ขับออกต่างจังหวัด ช่วงนี้เหงาๆ ลูกค้าท่านไหนอยากให้ไปส่งนะคะ ทักมาคุยกันได้เลย นี่ค่ะ รอส่งมอบเต็มไปหมดเลย สองคันนั้นก็รอส่งมอบค่ะ แล้วก็จะมีตัวกันชนหน้า ที ดับเบิลยู ซี อ่ะ ไม่ใช่ ที ดับเบิลยู ไอ เดี๋ยวเอาพาไปดู นี่ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าชอบแบบออฟโรดหน่อย นี่ค่ะ เป็นกันชนหน้าอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น ที ดับเบิลยู ไอ ค่ะ งานก็จะประมาณนี้ค่ะ บันไดข้างค่ะ roll bar ของ ที ดับเบิลยู ไอ ล้อแม็กลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็มาดูคันนี้ค่ะ คันนี้ เป็นกันชนหน้า เค ที ซี ค่ะ แม็กยางฮันคุก รอส่งมอบเช่นเดียวกัน อ่า เอาบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ ยังมีคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ แต่งสีกันชนหน้าทำสีกันชนหน้าให้หน้าตาหล่อสไตล์ช่วงสั้นค่ะ ใส่แม็ก Evo Sport ค่ะ พร้อมยาง บี เอฟ Goodrich ค่ะ อัปเกรดครอบกระจกข้างค่ะ สีดำ ใส่คอกค่ะ เสมอเก๋ง แบบนี้ค่ะ